สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และเป็นกำลังใจให้น้องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยนะคะ มื้อนี้ก็พามารวบรวมหมูเหมือนเดิมนะคะ
แม่นข่อยได้ลูก
มาหายแม่
แม่นางน้องจะได้เจ้า มืออื่นก็เจ้า เดือนหนึ่งต้นเดียว
แล้วเมื่อไหร่ทับ
มันบ่ทันอันนี้ร้องนั่นจะไปก่อนก็จะกินเนี่ย
น้องแม่ก็ช่วยจะขึ้นแล้วแต่แม่น้องแม่
เพราะอันลูกมันจะผลแม่ผลว่า
จับเทื่อสิถ่ายให้ หางว่าข่อยเป็นคนถ่ายเนาะ
เอาตัวเดียว
อื้ออื้อ
ขนาดอะไร ตั้งเงินหมื่น4 กิโลกว่าโอ้ใหญ่ไว้ปานตัวจัง
เอาที่กลัวนั่น
มันบ่ได้ ขนาดข้าวเดียว
วันนั้นมาได้ได33 32มันบ่
เออ
ถือว่าหมูอยู่คอกพ่อเลาโตใหญ่เร็วแรงนะคะ คืออาทิตย์ที่แล้วที่แม่มานั่นน้ำหนักบ่ทันถึงนะคะ แม่ก็เลยคัดไปได้แค่สองโตนะคะ มารอบนี้น้ำหนักถึงเบิดทุกโตแล้วนะคะ แถมมีแต่โตอ้วนๆมุๆเลยนะคะ คอกนี้แม่น้องแก้มก็มาจับ ถึงคอกพ่อเลาเป็นเวลาตอนแลงพอดีนะคะ มาฮอดพ่อเลาก็ เปิดไฟไล่ยุงให้หมูนะคะ คือถ้าหน้านี้เราบ่เปิดไฟไล่ยุงหรือว่าบ่เฮ็ดผ้าแยงอ้อมนะคะ ยุงก็สิมากัดหมูเราแบบหลายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ยุงหลายแรงนะคะ แล้วก็มันจะเฮ็ดให้หมูน้อยเรานั่นเป็นตุ่มนะคะ หมูน้อยเราขึ้นตุ่มเนาะ ถ้าสมมุติว่าหมูน้อยเราขึ้นตุ่มทางพ่อค้าเพิ่นก็บ่รับนะคะ
เอาตัวผู้เข้ามาเลยตา
เพิ่นต้องรอให้
เอาตัวผู้เข้ามาอยู่นำกันเลยข้าวเดียวก็ขึ้น
ตุ่มมันแห้งตุ่มมัน
ก็มีแต่ผู้
หายก่อนนะคะ จั่งเพิ่นจะรับนะคะ
แม่นเอามาใส่เลยข้าวเดียวครับ
หมูแม่นี่นะคะเป็นแม่พันธุ์ที่พ่อเพิ่นได้ซื้อออกมาจากฟาร์มแม่น้องแก้มนะคะ
ตัวนั้นมันก็เรียนแล้วกัน
แม่น้องแก้มได้แบ่งให้พ่อเพิ่นมานะคะ
มันจะได้ขึ้นเร็วไหม
อันนี้ก็เป็น
เอามาใส่ข้าวเดียวก็ขึ้นเลยครับ
ลูกชุดแรกที่
แม่นครับ
ทางไปโหลดพอดีแม่นี่
พ่อเพิ่นไว้
ขังใส่กันไว้เลย
กับแม่นี้นะคะ ที่ซื้อมากับแม่น้องแก้มเป็นการขายลูกชุดแรกของแม่นี้แต่ว่า
เราก็มานะ
แม่ก่อนหน้านี้พ่อเพิ่นก็ซื้อมาจากแม่น้องแก้มเหมือนกัน
แต่ว่ามันขึ้นจังก็ตูไปหาดัก
บ่เดียวครับ
แต่ก็ได้ขายลูกไปแล้วนะคะ
เอามาใส่กันไว้เลยครับ ลูกเบิดจังซี่ก็เอามาใส่ได้เลยครับนี่
ค่ะกำลังรอผสมนะคะ ลูกหมู แม่นี่จะเป็นแบบว่าสไตล์ป่าเลือดสูงแม่บ่ใหญ่นะคะ แต่ว่าลูกเพิ่นนั่นแม่เอาผสมกับพ่อพันธุ์ลูกผสมลูกออกมาก็เลยตัวใหญ่ตัวมุนะคะ นี่ก็เป็น แม่พันธุ์อีกแม่หนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงลูกเก่งเนาะ
ตัวน้อยก็หมดนะมัน3 กิโลครึ่ง หนึ่งโต
ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็พามาเบิ่งบรรยากาศการรวบรวมหมูคอกเดียวนะคะ
หม้อนึงก็4 กิโลกว่า 5 กิโล
ในคลิปนี้เนาะ
ตัวน้อยยังก็หนักแท้จังหวะ
จะพามาเบิ่งที่สำคัญก็คือการเปิดไฟไล่
บอกทำ
มันอันนั้นมันต่ำมัน
ยุงนะคะ นี่ล่ะค่ะไฟไล่ยุงเวลาเปิดมันจะเป็นสีจั่งซี้นะคะ
หมูอยู่ในนมครับแล้วแม่เพิ่นก็อีปีแดงเลยครับ
เออมีอามูหน่อยมันก็ถึงกินที่
คือเวลาเราไปซื้อนั่นเราเบิ่งข้างกล่องฉลากเพิ่นเนาะ
บ่อันแม่ เพิ่นก็อีปีแดงนะครับนะ
แบบว่า
อีปีใหญ่แล้วใกล้สิขึ้นซะครับเอามา
มันจะเป็นรูปยุงแล้วเพิ่นก็จะ ขีดเครื่องหมายกากบาททับนะคะคือ
ข้าวเดียวเท่านั้นครับอย่าไปเอาไปปล่อยไว้โดน
ตัวนี้
มันจะไล่ยุงเวลา
แม่นครับ
เวลาสังเกตเบิ่งก็ได้เวลายุงมายุงมันจะแพ้แสงแบบนี้นะคะ
มันบ่คือหมูขาวเฮาได้หมูอันนี้ครับ
เพิ่นจะบ่บินนะคะ เพิ่นจะไต่เอานะคะ แล้วเพิ่นก็จะบ่เข้ามาใกล้เนาะ ก็ให้ทุกฟาร์มดูแลหมูดีๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะเพราะว่า
ไปไปก็กัน
เป็นหน้าฝนเนาะ เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอกะดุนะคะ
ไปไปก็กัน
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ